ดึงจึงดึงก็มาดึงจึงดึงอะจึ๊ดจึงจึงอะจึ๊ดจึงจึงนะลูกนะจึ๊ดจึงจึงอะมาจึ๊ดจึงจึงจึ๊ดจึงจึงอะมาจึ๊ดจึงจึงจึ๊ดจึงจึงอะมาจึ๊ดจึงจึงเอาไว้ ไว้ไว้ลูกไว้น้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์ อะโยมอะโยมอะโยมยงยยอะโยมยงยยยะมาโยยยะมาโยยอะโยมยงยยยะมาโยยยะมาโยย เป็นแม่อีปู อีปูไปล้างขวดนมนะคะแม่ลูก อะโยมยงยย อะโยมยงยย นะมาโยยยงยย ยงยย นะมาโยยยงยย บอกลูก ยงยยก็ยงยย ยงยย ยงยยก็ยงเยอะยงยย แม่ลูก ยงยย ยงเยอะยงยย แม่ลูก ตงตงลงมาลงตงเด้ง ตงตงลงนะมาลงตงเด้ง ตงตงเด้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 งตง จึงจึง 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 จึง จึงจึง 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 จึง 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 ลูกเอา เอาลูกเอา เอาลูกเอา เต้นใส่ จึงจึงจึง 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 จึงจึง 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 จึง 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 ไอ้ลูกเอ้ย น้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์ร้อนไหมคะ หนูร้อนไหมลูก นะคะ น้องอินเตอร์ บอกลูก หนูร้อนไหมคะ หนูร้อนไหมคะ น้องอินเตอร์ ร้อนไหมคะ ร้อนไหมลูก ร้อนไหม อยู่กรุงเทพฯฝนตกไหมคะพ่อ แม่นะ อยู่บ้านนอกนี่ร้อนเลยเนาะ ป้าออดว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย แม่นะ อยู่กรุงเทพฯฝนตกฟ้าร้องหึมๆเลยบ่อยนะ อยู่บ้านนอกร้อนเลยนะ แม่นะ ร้อนร้อน แม่นะ ไม่เหมือนยามหนาวเลย แม่นะ ทำไมมันร้อนลูก ทำไมมันร้อนอย่างนี้ หน่อยนะ ยมยมยมแล้วก็ยมยมยม ยมยมยมแล้วก็ยมยมยม ยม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  มึงยุงกัดนะลูก อะยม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  ยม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  ยมยมยมก็ยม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  ดงดงดง ดงดงดง เต้นดงดง เต้นดงดง อ่ะ เต้นดงดง จะ เฮ็ดโดด เฮ็ดโดด ตุ้นตุ้น ลูก ตุ้นตุ้น ลูกเนาะ ตุ้นตุ้น ตุ้นตุ้น เฮ็ดโดดลูกเอ้ย ตุ้นตุ้น ตุ้นตุ้น เฮ็ดโดด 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 ตุ้นตุ้น หน่อยนะ ตุ้นตุ้น ตุ้นตุ้น นะ น อะยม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  ยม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 จะจงยงจงยงจงยงจะจงยงจงยงจงยง จงยงจงยงจงยง ยงยงจงยจงยง เล่นก็เป็นแล้ว เล่นเป็นแล้วนะแม่นะ หนูร้อนหนูลูก หนูร้อนหนูเล่นคนเดียวหนูลูก เนาะ ผมก็ยาวร้อนก็ร้อน นอน นอนน้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์ไม่รู้ น้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์ น้องอินเตอร์ขาน้องอินเตอร์ขา จึงจึงจึงแล้วมาดึงจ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 ึงแล้วมาดึงจึงจึง